ขั้นแรกเนาะครับก็ใส่ ตะไคร้ลงไปในครกแล้วครับ ตำให้แหลกครับ ใส่หอมแดงลงไป ตำให้ละเอียดครับ หลังจากนั้นใส่พริกตำลงไปเลยครับ ใส่ลงไปเลย ตำให้เข้ากันครับตำให้แหลก ใส่เกลือนำจักหน่อยครับ เพื่อบ่ให้บักพริกมันกระเด็นเนาะครับ ตำให้แหลก หลังจากที่เราตำพริกหอมแดงตะไคร้ ใส่กันแบบละเอียดแล้วเนาะครับ เราสิ ขั้นตอนต่อไปเป็นการ คั่วไก่ให้สุกครับคั่วไก่ใส่เครื่องปรุงที่เราตำเนี่ย ขั้นตอนแรกเราสิมาคั่วไก่ให้สุกก่อนนะครับ ใส่เนื้อไก่ลงไปในหม้อนะครับ เปิดไฟอ่อนๆนะ ใส่เครื่อง ที่เราตำ ลงไปเลย คั่วไก่ให้สุก ระหว่างรอไก่สุกครับเราสิมาตำข้าวเบือ ที่เราเตรียมไว้เนาะครับประมาณ2ช้อนตำให้ละเอียดครับ เพื่อให้น้ำ อ่อมเราเข้มข้นครับตำให้ละเอียด ระหว่างนี้ก็รอไก่สุกนะครับไก่สุกได้ที่ก็ใส่เครื่องปรุงไปนะครับผงชูรส ตามใจชอบครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้ำข้าวเบือนะครับที่เราตำแล้วใส่ลงไปเลยครับ เพื่อเพิ่มความ เข้มข้น หอมแดงมันเหลือก็ใส่ลงไปนำครับ เพิ่มความหอม ถ้ามีปลาร้าก็ใส่น้ำปลาแดกนำได้เด้อครับแต่มื้อนี้ผมบ่ได้ใส่ให้เบิ่ง รอให้ไก่สุกนะครับ เอาอ่อมแบบบ้านๆ เราก็ใส่น้ำปลาแดกลงครับ ส่วนนี้ผมบ่ได้ใส่ หลังจากที่ไก่สุกแล้วนะครับ เราสิมาเติมน้ำลงไป เติมน้ำลงไปให้พอดีนะครับ ใส่น้ำปลานิดนึงครับ เปิดไฟแฮงเลยครับ ตอนนี้เราก็ซิมเบิ่งครับ หลังจากที่เราได้น้ำเดือดที่พอดีแล้วนะครับ ก็ใส่ผักลงไปเลยครับ ผักที่เราเตรียมไว้ ลงไปเลย คนครับ สีสันน่ากินมากครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ พร้อมทาน ผักอย่าลวกโดนเด้อครับ มันสิซ้ำ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ